ปิดวงแขนได้เลยค่ะ ปิดตายนะคะ ได้แล้วก็ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ ปิดตายนะคะ จะปิดไปทางไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด ปิดคอได้เลยค่ะ ปิดเพื่อไม่ให้คอเขาอ้านะคะ ปิดตายเลยค่ะ ได้แล้วก็แต่งคอนิดนึงค่ะ เป็นงานคอนะคะ เราจะกดคอนะคะ ครึ่งเซนค่ะ ตีมาค่ะ เป็นไหล่ล้ำนะคะ หนึ่งเซน เซนครึ่ง สองเซนได้เลยนะคะ ตีมาที่บ่าหน้าค่ะ ชิ้นหลังนะคะ จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ติ๊กไปค่ะ ติ๊กไปค่ะ โค้งมาที่บ่าหลังนะคะ เนี่ยเขาจะกินเข้านิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ตึง โค้งคอหลังได้เลยค่ะ ตีตรงๆมานะคะ วัดเข้าครึ่งเซน